สวัสดีครับ ผมนายวีรพัฒน์แสนอุ่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยนเรศวร ปัจจุบันอยู่ชั้นปีที่ 3 ครับ ครับในส่วนของกิจกรรมนะครับ ผมเคยเป็นฝ่ายจัดกีฬาภาควิชาอุตสาหการ มหาวิทยาลัยนเรศวร และเป็นฝ่ายวิศวกรของชมรมวิศวะอาสา นอกจากนั้นนะครับผมเคยเป็นตัวแทนคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ไปแข่งกีฬา วิศวกรรม แห่งประเทศไทย หรือเกียร์เกมนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยครับ ครับในส่วนตัวของผมนะครับ เป็นคนที่ขยันละเอียดมุ่งมั่น สามารถปรับตัวเข้าหากับเพื่อนร่วมงานได้ดี และสามารถรับแรงกดดันได้ดีด้วยครับ ครับในส่วนของความสามารถเรื่องโปรแกรมนะครับ ผมสามารถใช้โปรแกรม Microsoft Excel SolidWorks หรือโปรแกรม Microsoft พื้นฐานต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการทำงานได้ครับ ครับสุดท้ายนะครับ ผมหวังว่าผมจะได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงงาน และเราจะได้ร่วมงานกันนะครับ สวัสดีครับ